น้อง ป๊าดมันกินได้บ่พี่น้องข่อยจะเก็บไปให้แล้วเบิ่งนะ <laughs> กดปอกดแปรเห็ดพี่น้องเอ้ยนาแลแม่พี่น้อง ข่อยสิเก็บไปเพราะไงว่าเก็บไปลองศึกษาเบิ่งว่ามันกินได้บ่พะนะข่อยจะเอาไปดอกหนึงข่อยสิไปไปหาเก็บเห็ดพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิพาหาเก็บเห็ดสุดท้ายเห็ดต้องใส่แบบนี้มันค่อยเหลียวเห็นเวลาเข้าป่า
ก่อนถึงป่าเห็ดก็พามาเบิ่งจุดท่องเที่ยวที่สูงสุดก่อนเด้อพี่น้องนี่เป็นจุดชมเมืองที่พวกข่อยมาเที่ยวพี่น้องนี่ พามาชมก่อนค่ะ
นี่พี่น้องกล้องที่ตัวเฮาเห็นอ่าไว้ซ่องทางไก่ว่า อ่าเลาะๆแถวภูเขานี่มันสิเป็นชื่อหาดอีหยัง จังสีนะมันสิมีชื่อหาดของมันอยู่ตลอดพี่น้อง ไปเรื่อยๆส่องไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ก็สิมีตัวหนังสือขึ้นบอกเนาะมุข่อยสิอยู่ประมาณใดวะ ข่อยย่างมาลึกอยู่มุข่อยย่างมาลึกๆนะมุข่อยสิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องอยู่ประมาณนี้แหละมุข่อยอยู่ เนี่ย สวยงามพี่น้องสวยงามอีหลี สวยงามคัก จ้ะ อะเด <laughs> พากันเศร้ากินน้ำพี่น้องเศร้ากินน้ำได้เป้มาเป้ไผเป้มัน ได้เป้ขึ้นมาน้ำเดี๋ยวบ่มีเป้บ่ไหวได้ตายแต่แต่ขึ้นมาจุดสูงสุดเลยนี่เอา อันนี้คือแผนที่ที่เมืองพวกข่อยมาเที่ยวเด้อพี่น้อง ผู้ใดอ่านออกก็อ่านเบิ่งเอา เนี่ยพี่น้อง แผนที่ผู้ใดมากก็มาอ่านเบิ่งว่าสิไปจุดใดเที่ยวจุดใดสิมุข่อยอยู่ในนี่พี่น้อง มุข่อยอยู่นี่จ้ะนี่ นี่มองมุข่อยอยู่นี่ ว่าอัมซีบ่พระอัมซีนี่ นี่พี่น้องทางลงเขา ที่สิไปหมองพักที่พวกข่อยอยู่ อ่าบรรยากาศบ่ต่างกันเลยกับภูเก็ตบ้านเฮาจ้ะพี่น้องโรงแรมก็สิอยู่น้ำจังสิพี่น้อง โรงแรมก็สิอยู่น้ำสัน น้ำหลืบเขาทั่วไป นี่จ้ะ บรรยากาศ บรรยากาศสวยงามพี่น้อง นะก็มีรถลงมาจากเขาคือกันล่ะพี่น้องกับบ้านเฮานะไปไปเบิ่งอีกมองต่อไปเด้อจ้ะพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นแม่น้ำรอบๆพี่น้องน้ำใสเห็นโตปลาใสงามมากพี่น้องสีฟ้าอ่อนๆจ้ะ
มาเที่ยวอันหาเห็ดพี่น้องประหยัดบ่ได้เห็ดอยู่ก็เลยพอมามาพ้อหมองอ่าริมหมองนี้มันสิเป็นหาดทะเลสาบมันบ่พี่น้องแล้วมันเป็นนี่แหมน้ำก็งามงาม น้ำก็สวยงามเห็นใสอุ้ยเห็นตัวปลาพุ่นน่ะ เห็นตัวปลาพี่น้องเนี่ยสวยงามใสพอย่านแม่เนี่ยมันขึ้นนี่มันต้องมีหอยมีหยังอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวพอเสร็จพ่อใหญ่พามา เสร็จพ่อใหญ่มาเบิ่งพี่น้องพามาเบิ่งหอยเบิ่งปูสินะคิดว่ามันน่าสิมีอยู่แล้วเนาะ ย่างมามาพ่อเห็ดมันปูพี่น้อง ป้าดดอกบักใหญ่พี่น้องมึงนะ ดอกใหญ่มากว้าก็เฮ็ดขาขาด สวยงามจ้ะพี่น้องเห็ดมันปูจ้ะพี่น้องมึงนะ ยังพอเห็ดมันปูแล้ว อือปาดงามงามพี่น้อง มีแต่ขาใหญ่ๆ เห็ดมันปู อืมข่อยถือกล้องมือเดียวพ่อใหญ่กับย่างก่อนข่อยพ่อใหญ่หานี่
ป้าพี่น้องนะเบิ่ง ข่อยมาพ้อเห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดงนี่ข่อยว่าข่อยเห็นผู้ลางคนเพิ่นก็พากันกินอยู่เด้เห็ดแดงไหมพี่น้องมึงเนี่ยเห็ดกอบ่ เห็ดกอป้าถึงมันขึ้น ป้าดคืองามแต่ว่าข่อยก็จะเก็บไป เพราะว่ามันงาม โอ้ยแต่ว่าข่อยบ่เก็บดอกข่อยไปเบิ่งซื่อๆพี่น้อง ข่อยย่านพ่อใหญ่ว่าข่อยมึงเนี่ย มึงเนี่ยกำลังขึ้นพี่น้องมึงเนี่ยตุปุติปิอยู่ ป้าดเห็ดมันปูเขาก็ได้อยู่หน่อยหนึง พี่น้องมึง พี่น้องป้าดเห็ดอันนี้แหม่มันกินได้บ่ ข่อยมาสะอ่อนแต่คันสิบ่เจ็บแหม่อื้อหือ ปื๊ดพี่น้องละเบิ่ง ดอกบักใหญ่นึงพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดอันนั้นเด้อพี่น้องเห็ดตำหมากบ้านเฮาแม่เบิ่งนะ งามงามเบิ่งนะ ข่อยสิเก็บไปก่อน
Do not know if you can eat or not.
อันนี้ก็น้ำที่ลงมาจากภูเขาไฟเด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ถ้าถูกถูกใจก็กดไลค์และกดติดตามด้วยนะจ้ามาชม